สวัสดีครับ FC กัปตันแป๊ะครับก็เรียกได้ว่าตื่นเช้ามารับทรัพย์กันไปนะครับสองทีมที่กัปตันให้ไว้เมื่อวานมาทั้ง 2 คู่มาทั้ง 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านต่ออย่างโปแลนด์และท่านรองอย่างด้านไซปรัสอย่างที่กัปตันวิเคราะห์ไว้เลยนะครับก็เรียกว่าดีใจกับทางด้าน FC ของกัปตันแป๊ะนะครับแนวทางฟุตบอลดีๆฟรีๆผมมีให้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นสำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์การวิเคราะห์ฟุตบอลของกัปตันแป๊ะก็กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ผมมีให้ฟรีๆที่นี่ทุกๆวันครับดูจากโปรแกรมวันนี้โอ้โหมันช่างน่าตื่นเต้นมันน่าลงทุนซะเหลือเกินครับวันนี้บอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปโซนอเมริกาใต้โซนเอเชียรวมถึงฟุตบอลเอเชียนคัพวันนี้ทีมชาติไทยมีคิวลงเตะด้วยทุ่มครึ่งนะอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยนะครับช้างศึกของพวกเราด้วยกันละกันแต่ที่แน่ๆครับวันนี้คัดมาให้อีกแล้วครับนี่คือ2ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนนี้จดไว้ติ๊กไว้ได้เลยนะครับตัวแรกเลยนะครับฟุตบอลโลกโซนยุโรปตี 2:45ครับวันนี้มอนเตเนโกรเปิดบ้านเจอหมู่เกาะเฟโลนะครับก็ว่าวัดกันตามชื่อชั้นศักยภาพ squad depth ของทีมแล้วนะครับเจ้าบ้านมอนเตเนโกรเหนือกว่าทางด้านหมู่เกาะเฟโรอยู่หลายช่วงตัวครับและวันนี้กัปตันได้รับข้อมูลมาว่านักเตะตัวหลักๆที่เล่นอยู่ในยุโรปเนี่ยพร้อมครับที่จะ คว้า3แต้มในบ้านนะครับตัวเน้นตัวแรกวันนี้ผมเชื่อมั่นได้เลยว่า3แต้มในบ้านมอนเตเนโกรมาแน่นอนครับลุ้นกินเต็มแค่นั้นเองนะครับลุ้นกินเต็มแค่นั้นเองนะครับมอนเตเนโกรนะตัวที่2ครับข้ามฟากมาที่โซนเอเชียของบ้านเรานะครับฟุตบอลโลกโซนเอเชียวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า6โมงเย็นวันนี้เกาหลีใต้จะเปิดบ้านเจอจอร์แดนนะครับพูดเรื่องชื่อชั้นศักยภาพนะครับนักเตะผมยกให้เกาหลีใต้เหนือกว่านะและวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับค่อนข้างที่มั่นใจเลยว่าเฮ้ยเกาหลีใต้ในบ้านวันนี้3แต้มไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะครับเน้นหนักไปที่เกาหลีใต้และนี่คือ2ตัว2ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดนะครับเน้นหนักไปที่มอนเตเนโกรและตามมาติดๆที่เกาหลีใต้นะครับอย่าลืมเชียร์ไทยนะวันนี้นะ <laughs> นะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเราอีกหนึ่งวันนะครับลุ้นกินเต็มกันต่อไปนะครับบวกกันยาวๆนะครับสำหรับ FC กัปตันแป๊ะโชคดีทุกท่านครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ